สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยคัสภาพ1ใน100มาฝากนะครับงามๆเลยครับกับ Honda Civic FD นางฟ้านะครับปี 2008 เครื่อง 1,800 เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนคันนี้สวยมือเดียวป้ายแดงไม่เคยชนไม่เคยแก๊สมีประกันชั้นหนึ่งครับรถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับคุณผู้หญิงใช้งานคนเดียวคันนี้สวยๆครับมาชมมาเช็คได้เลยครับรับรองว่าไม่ผิดหวัง 179,000 บาทนะครับผ่อนได้ 3,900 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปีครับรถสวยรถคัดรถเช็คนะครับคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดใครกำลังหา FD นะครับรับรองว่าสวยคุ้มแน่นอนราคาสภาพแจ่มเลยครับกล้าการันตีว่าไม่เคยชนไม่เคยแก๊สมือเดียวนะครับไม่ประมาณ 220,000 กิโลเมตรนะครับรถคัดรถเช็คมาเรียบร้อยนะครับคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นใครกำลังหารถใช้งานนะครับยังชอบรถน้ำมันชอบรถมือสองผมคัดและเช็คนะครับไม่มีรถประมูลจากลานประมูลนะครับซื้อรถบ้านซื้อจากเจ้าของทั้งนั้นครับรับรองว่าคุ้มมากๆนะครับคัดไม่ได้เช็คไม่เป็นผมคัดและกล้าการันตีนะครับรับประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้อีก1เดือนนะครับภายในสภาพงามมากๆนะครับคนขับคนเดียวนะครับเบาะตัวอื่นๆนี่แทบจะเป็นป้ายแดงเลยครับน้องๆนะครับเนียนๆนะครับรถสภาพงามมากๆนะครับตัวจริงสวยวิ่งเลยครับตัวนี้สีสวยเต็มภายนอกก็งามภายในก็งามคันนี้คัดสภาพแบบว่าภายในนี่ให้10เต็ม10ได้เลยครับดูแลดีดูแลเนียนเบาะหลังแทบจะไม่เคยนั่งกันเลยนะครับใช้คนเดียวจริงๆครับดูแลศูนย์ด้วยครับเอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับคันนี้สวยมากๆเหมาะสำหรับคนที่ชอบ FD นะครับสภาพราคานะครับจัดไปครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้านะครับ Central Lock Airbag ABS นะครับตัวนี้สวยมากๆนะครับมาชมได้มาเช็คได้นะครับกล้าการันตีนะครับรถไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับสภาพดีๆคัดมาฝากนะครับเอาเป็นว่าถ้าท่านชอบและสนใจนะครับรับรองไม่ผิดหวังนะครับรถดีรถงามรถเช็คนะครับไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับไม่มีจมน้ำนะครับและก็ไม่ใช่รถลานประมูลนะครับรถของผมทั้งหมดไม่ใช่รถลานประมูลนะครับเป็นรถซื้อจากเจ้าของนะครับดูแลดีไม่ใช่รถจอดทิ้งจอดขว้างตามลานประมูลแบบนั้นนะครับใครเข้าใจนะครับคุ้มมากๆนะครับกับคันนี้สภาพนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับใครอยากได้รายละเอียดนะครับลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดหรือถ้าท่านสนใจจริงๆนะครับอยากได้คลิปวิดีโอคลิกลิงก์ไลน์มาได้เลยครับรถอยู่มินบุรีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับบริการจัดส่งทั่วไทย แล้วก็จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับถ้าท่านเครดิตดีนะครับจัดไปครับถ้าใครยังสนใจรถน้ำมันนะครับมาครับการดูแลการซ่อมบำรุงดูแลคุ้มมากๆสำหรับระยะยาวนะครับอย่าลืมนะครับหาข้อมูลเพิ่มเติมกันนะครับหลายคนอาจจะกำลังเลนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของสภาพผมคัดแล้วนะครับเครื่องข้อมูลการใช้รถใช้งานรถหาได้ตามข้อมูลในอินเทอร์เน็ตตามแฟนคลับเขานั่นแหละครับสำหรับสภาพรถเนี่ยราคาหลากหลายขึ้นอยู่กับสภาพครับคันนี้สวยเต็มร้อยนะครับสภาพงามๆครับคัดเช็คเรียบร้อยจัดไปครับใครชอบนะครับ